เก่าก็มีหัวใจไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี ความเร็วตัวแรก รถคันนี้ใช้มานานมากแล้ว เกือบ ยี่สิบ ปี กังวลอะว่าจะไปขึ้นภูทับเบิกไหวไหม ก่อนจูนก็รู้สึกว่ารถมันอืดอ่ะพอจูนเสร็จก็วิ่งดีทุกอย่างปกติหมดเลย เดี๋ยวจะให้เจ๋งเนี่ยพาลูกค้าไปลอง โอเคไหมรถวิ่งดีขึ้นไหมติดอะไรหรือเปล่า
โอเคฮะรู้สึกการออกตัวมันโอเค
มันมา อ่าดีกว่าเดิม
อืมเยี่ยมเลย
เนี่ยขึ้นเนินสบายเลยนะ เนี่ยผมกดเบอร์สองให้พี่แล้ว อ่า
อ๋อมันก็ออกตัวแรงขึ้น่
อา
แต่พุ่งๆเลย
<laughs>
ผมยิบเปิดโหมดสองไว้เลยผมไม่ซีเรียสเรื่องน้ำมัน ยี่สิบปีไม่ถึงแสนโลเลย
อุ้ยใช่เหรอ
จริงอ่ะก็ลองดู
อุ้ยเออว่ะ
รถ รถผมจอดเยอะ
เฮ้ยคุณผู้ชม
เก่าก็มีหัวใจจะทำยังไงให้วิ่งเท่าวีโก้นะฮะ สวัสดีครับ อยู่กับจูเนอร์นะฮะวันนี้พามาดูนี่ฮะไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี ความเร็วตัวแรกเนี่ยนี่รถเดิมๆโรงงานเลยเนี่ย สีเสือแม่งบางเฉียบเลย พี่บอกทำมาเจ็ดรอบแล้ว แต่ว่าขูดหมด หลอกหลอกหลอก โอเค ก็รถคันนี้ใช้มานานมากแล้ว ก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบ ปี คราวนี้มีอาการอืด คือใจจริงพี่เขามีปัญหาเรื่องการกังวลอะว่าจะไปขึ้นภูทับเบิกไหวไหม เมื่อวานก็โทรมาปรึกษาว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ รุ่นนี้ปรับจูนได้ไหมหรือทำอะไรได้ ผมก็บอกว่าเอามาเช็คก่อน เช็คเสร็จปุ๊บก็ถ้าทุกอย่างมันเรียบร้อยก็จูนได้ ใช้งบประมาณ
Okay.
หนึ่งหมื่น บวกลบอ่าแต่คิดว่าหมื่นหน่อยๆบอกเขาไป อาจจะมีอะไรเสื่อมเสียอะไรแบบเนี้ย อ่าเมื่อวานเพิ่งคุยกันวันนี้ก็มาเลย เมื่อกี้น้องติดตั้งไปแล้ว ผมก็ไปจูนกับเจ๋งคราวนี้ไปจูนก่อนจูนก็รู้สึกว่ารถมันอืดอ่าพอจูนเสร็จก็วิ่งดีทุกอย่างปกติหมดเลยคราวนี้เดี๋ยวจะให้เจ๋งเนี่ยพาลูกค้าไปลองแล้วก็ให้คนดูได้ดูกันสดๆเลยว่าเฮ้ยโอเคไหมรถวิ่งดีขึ้นไหมติดอะไรหรือเปล่าอ่ะไปมอบไมค์ให้เจ๋ง
อ่ะโอเคนะตอนนี้ก็อยู่ในรถกับพี่เจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรา พาลองโหมดหนึ่งกันก่อน
ตอนนี้ผมก็มาครั้งแรกเส้นนี้
<laughs>
ไม่ชำนาญ
ครั้งแรกเลยที่มานี่
ใช่พอเมื่อวานผมโทรมาปุ๊บ ก็เลยรีบมาทำไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวปีใหม่เกิดไปเราไปทริปไปอะไรพวกนี้
อ๋อ จะได้มีแรงกับเขามั้ง
ใช่ กลัวเดี๋ยวไปคาเนิน
เรียบร้อยเลยนะ ขนไปเยอะขนคนไปเยอะไหมพี่
ช่างมันโทรศัพท์ช่างมัน
<laughs> เดี๋ยวเราตรงข้ามแยกไปนู่นนะ เนี่ยแต่ตอนถ้าถ้าพี่ขากลับพี่ก็เลี้ยวซ้ายออกนี่ใช่
เลี้ยวซ้ายฮะ
แต่ตอนไปลองเราตรงไปก่อนระวังนะแยกวัดใจ ระวังเขากลับรถนะพี่
ขึ้นสะพานเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วตรงไปเลย
เพราะรุ่นนี้พอเวลามันเข้าเกียร์สี่ปุ๊บมันโอ้โหแบบ
ไม่มีแรงเลย
ต้องมาไล่ไล่แบบไล่รอรอบ
อืม
เกียร์สี่
อ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ เกียร์สี่จะมีแรงหรือเปล่า แต่นี้ช่วงต้นรู้สึกไหม
โอเคฮะรู้สึกกำลังมัน
กำลังมันมา
การออกตัวมันโอเค
อ่าดีกว่าเดิม
ใช่
อันนี้แค่โหมดหนึ่งเองนะ
นะ
ยังเหลืออีกตั้งโหมดหนึ่ง อ่ามีกำลังไหมเกียร์สี่
ต้องลองต้องลองเบรกดูแล้วขึ้นมา
อ่า ทันใจขึ้นไหม
โอเครู้สึกมัน ทำมาแล้วมันก็โอเค
<laughs>
ไปตามทางเลยใช่ไหมฮะ
ใช่พี่ขี่ไปตามทางเลยขี่ตามลักษณะการใช้งานของเราได้เลย
ไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงต้น
เออ ใช่ใช่ขี่ขี่ไปตามนั้นได้เลยตามทางได้เลย
จะให้เลี้ยวตรงไหนบอกด้วย
ตรงไปเลยยาวๆ อ่านี่เกียร์ห้าปกติไม่มีกำลังแล้ว
ใช่ถ้าเป็นเกียร์ห้านี่ต้องรอรอรอบแล้ว
อ่า แต่นี่เกียร์ห้ามาให้กำลังเหลือๆเลย
เกียร์มันมีกี่โหมดนะครับ
มีสองโหมด
อีกโหมดหนึ่งคือโหมดอะไร
อ่าโหมดสอง
ให้แรงกว่านี้วะฮะ
โหมด โหมดสองอาจจะแรงกว่านี้ใช่ เอาไว้เวลาเราบรรทุกหนักๆจริงๆหรือว่าต้องการกำลังที่มากขึ้นสามารถใช้ได้โหมดสองโหมดหนึ่งเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันใช้งานธรรมดาทั่วไป
แล้วอย่างนี้ผมปรับเองได้ไหมอย่าง
ได้เรากดได้ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงร้านกัน
ใช่
ไปทางไหนฮะไปเกษตร
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นอุโมงค์นี้เรากลับรถ เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดสองให้ลองละเนี่ยแค่ปลายนิ้วเองนี่ครับครับอยู่เรากดได้เลยเนี่ยผมกดเบอร์สองให้พี่แล้ว อ่า
อ๋อมันก็ออกตัวแรงขึ้น
อ่า
ผมคิดเปิดโหมดสองไว้เลยผมไม่ซีเรียสเรื่องน้ำมัน
<laughs> ถ้าเป็นต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นคนเท้าเบา โหมดสองอาจจะประหยัดกว่าแต่ถ้าเป็นคนเท้าหนักโหมดหนึ่งอาจจะประหยัดกว่า
อ๋อ ผมว่ารอบครับ ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปร้านถามดูว่าเราปรับโหมดยังไง
เออ ได้นี่เดี๋ยวกลับรถ เดี๋ยวกลับรถข้างหน้าขวามือ ช่องนี้เลยพี่ระวังเลย
เนี่ยนะ
ใช่ช่องนี้เลย
นี่โหมดสองใช่ไหมฮะ
ใช่
เออลอง การออกตัวอะไรมันจะโหมดสองมันจะ
รู้รู้สึกสนุกกว่าอ่า
ใช่ กระชากดี
อ่า
อืมเยี่ยมเลย
เนี่ยขึ้นเนินสบายเลยนะ เนี่ยเกียร์สี่กำลังยังมี
ใช่เยี่ยม เยี่ยมขับแล้วมันโอเคมันอุ่นใจกว่ามันกลัวที่สุดอะตรงคานเนินนี่แหละ
น่า
รถกรุงเทพบางทีเราขึ้นสะพานไปเจอเจอรถติดๆเนี่ยมันต้องมาคาคา
อืมแล้วมันจะพาขึ้นไม่ไหวเอานะ
ใช่อะรถเรามันก็แก่แล้วด้วย
<laughs>
เยี่ยมเลย
นะเนี่ยแต่มาแต่มาเลยนะ
แต่พุ่งๆเลย
<laughs>
ขับอย่างนี้มันอุ่นใจกว่ามัน จะไปเทียบกับรถใหม่เรายังไม่มันต้องใช้ตังค์
เออ
<laughs> ออกใหม่ไม่ต้องใช้ตังค์
ไหนจะต้องโหเป็นหนี้อีกนะ
ไม่เอาอยู่อย่างนี้ดีนะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
ใช่
และอย่างรถเราก็ยังสภาพมันก็ยังใหม่
มันไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้นอ่ะ
<laughs> รถยี่สิบปี
<laughs> มันยังพาเราไปไหนมาไหนได้อีกเยอะ
มันใช้น้อยด้วยผมไม่แบบไอ้นี่เวลาเรามาทำงานนะเที่ยวเอาเทศกาลทีนึงก็เที่ยวทีนึงอะไรเงี้ย
อืม
ยี่สิบปียังไม่ถึงแสนโลเลย
อุ้ยใช่เหรอ
จริงอ่ะก็ลองดู
ไม่ถึงแสนโลเลยเหรอ
ใช่เก้าแปดเก้าหมื่นดูดูระดับดูน้ำมัน
เก้าหมื่น อุ้ยเออว่ะ
รถ รถผมจอดเยอะ
เฮ้ยคุณผู้ชม ดูดิ ระยะถ่ายรอบต่อไปเก้าหมื่นเจ็ด
อย่าตกใจ
ระยะถ่ายต่อไปเก้าหมื่นเจ็ด โอ้โห รถยี่สิบปีนะต้องบอกก่อนอันนี้ตั้งแต่ป้ายแดงเลยไหมพี่
ใช่
โอ้โห
มีคนมาขอซื้อต่อ
เออใช่
โอเคที่ตรงไว้ฮะ ตรงไว้ตรงไว้วัดใจ
แยกวัดใจเหมือนเดิม
โอเคครับ
ได้อยู่นะ
ได้เยี่ยมเลย
อัตราเร่งดีเลย
อย่างนี้ผมก็ปรับอยู่ที่สองเดี๋ยวไปที่ร้านผมถามอีกทีเผื่อเปลี่ยนกลับแล้วเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย
ได้
เราได้รู้ด้วยว่าจะใช้โหมดไหนดี
ได้เลย
แต่ดูโหมดสองการออกตรงออกตัวอะไรมันมันจะเร็วกว่าโหมดหนึ่งว่า
โอ้ ใช่เร็วกว่าเร็วกว่า นี่ตั้งแต่ซื้อซื้อซื้อรถมาเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่ถึงสิบรอบแล้วเนี่ย
ก็เปลี่ยนนะผมผมเปลี่ยนตลอดเลยบางทีแบบว่าปีหนึ่งเราใช้ไปสามสามสี่พันโลผมว่า
<laughs> อ๋อแต่ อ๋อก็เปลี่ยนเลยใช่ไหมอ๋อ
เปลี่ยนเลยครับผมไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสไอ้เรื่องไอ้นี่คือเรา เน้น ถนอมเครื่อง
อืม แต่จริงๆแล้วถ้าวิ่งถึงหรือไม่ถึงยังไงหกหกเดือนเนี่ยเราต้องต้องควรเปลี่ยนแล้ว
อ๋ออ๋อไม่พอดีผมถามช่างเขาบอกโอเคเราใช้น้อยก็สักปีหนึ่งก็ได้
อืมแต่จริงๆแล้วเขาก็เดือนกำลังดีพี่ ดีต่อรถเรา
เนี่ยตอนผมมาเนี่ยผมมาหาอยู่เนี่ยโทรถามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
หาร้านไม่เจอ
หาแล้ว วิเลยนะฮะ
นี่ข้างหน้า ต่างต่าง ติดติ๊กเกอร์หน่อย
โอเคครับ
โอเคเรียบร้อยติดติด
เออปรับปรับยังไงเดี๋ยวสอนผมโอเค
อ๋อเดี๋ยวบอก นี่ กดตรงนี้ได้เลย
อ๋อมันจะเป็นหนึ่งสองใช่ไหม
นี่ นี่นี่ศูนย์ปิดกล่อง
ศูนย์นี่คือปิดกล่อง
รถ standard เลย
ครับผมหนึ่ง
โหมดหนึ่งใช้งาน
หมวดสอง
โหมดสองก็อย่างเมื่อกี้เลยเอาไว้เค้นกำลังเครื่องขึ้นหน่อย
โอเค อย่างเงี้ยคาเบอร์สอง
ได้เนี่ยขับๆอยู่แล้วก็กดได้เลย ถ้าเรามีสมมุติว่ามีคนมายืมรถเราใช้ไม่อยากให้เขาขี่เร็วก็กดเบอร์ศูนย์
อืมยังไงจะเบอร์หนึ่งนี่มันละไอคือมันยังไงนะฮะ
หรือไม่ก็เบอร์หนึ่ง อ่าก็ใช้งานเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปครับ
ขับรถติดอะไรพวกนี้
อ่าใช่ครับลื่นๆเลย
ถ้า แล้วเบอร์สองนี่เน้นกำลัง
มันมันอยู่ที่เราใช่มันอยู่ที่เราถ้าเรารู้สึกว่าเบอร์หนึ่งอย่างอย่างลูกค้าทั่วไปอย่างเบอร์หนึ่งไม่รู้สึกว่ามันเริ่มชินอย่างเงี้ย เขาก็ใช้เบอร์สองยาวๆอย่างผมผมก็ใช้สองยาวๆ
อ๋อ เรา โอเค
ใช่แต่ถ้าเราใช้เบอร์หนึ่ง สลับกับสองมันจะได้มีลูกเล่นไว้ไงใช่มันจะได้มีสองกำลัง
อ๋ออย่างนี้คือถ้าเราใช้งานปกติเราเปิดเบอร์หนึ่งไปก่อน
อ่าใช่
ใช้กรุงเทพเนี่ย
ใช่วันไหน
แล้วเวลาออกต่างจังหวัด
บรรทุกของเยอะๆคนนั่งเยอะๆก็ค่อยใช้เบอร์สองก็ได้
เรา อ๋อเยี่ยมได้ได้ได้
ใช่ประมาณนั้น
โอเคเอาตามนี้เลยครับผม
อ่าแต่ของพี่ใช้เบอร์ไหนก่อน
เบอร์หนึ่งก่อนก็ได้เดี๋ยวผมต้องแบบต้องไปเล่นกับมัน <laughs> จุดนี้มันต้องเล่นกับมันอ่ะ
โอโอเคได้เลย ได้ ค่อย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 เล่นกันค่อย่ค่อยขับแล้วก็ค่อยๆลองปรับดูว่าชอบมันเบอร์ไหน
ใช ได้ได้เยี่ยมเลย
เดี๋ยวเลยขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอน้องติดติ๊กเกอร์ให้แป๊บนึงนะพี่
ได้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 เท่าไหร่ครับผม
เดี๋ยวสักครู่ครับพี่
ก็โอเคนะฮะจบไปที่เรียบร้อยแล้วก็คราวนี้อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นนะฮะว่า ลูกค้ามี ปัญหากังวลเรื่องการใช้งานว่าจะไปขึ้นคงขึ้นเขาแล้วก็เริ่มมีคนนั่งเยอะบรรทุกหนักเออ แล้วก็ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ จะซื้อรถใหม่ก็ นะมันยังกล้าๆกลัวๆอยู่อ่าก็เลยเอารถที่มีอยู่มาให้เช็คแล้วก็ทำอะไรได้ก็จัดไปอันนี้ก็งบประมาณ หนึ่งหมื่น กับเศษหลักร้อยฮะก็จบเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ฝากติดตามด้วย ทุกช่องทาง อ้วนจูนเนอร์ สวัสดีครับ